ห้ามส่งเสียงดังระวังเป็นศพ รวมเรื่องสั้นสั่นประสาทที่ตัวละครในเรื่องต้องพบเจอกับเสียงประหลาดจากเพื่อนร่วมอพาร์ตเมนต์เดียวกัน ห้องชั้นบน เรื่องราวของหญิงสาวขาพิการ ที่ต้องทนกับเสียงรบกวนจากห้องชั้นบน ของชายท่าทีประหลาดทำให้เธออดสงสัยไม่ได้ว่า หรือจะมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นในห้องนั้นกันแน่ สงครามเสียงรบกวนจากชั้นบนในอพาร์ตเมนต์ Chaos เกิดเหตุร้ายขึ้นในอพาร์ตเมนต์ ทุกคนลงความเห็นว่าเป็นเหตุฆาตกรรม ลูกบ้านตกเป็นผู้ต้องสงสัย แต่ใครกันล่ะเป็นคนลงมือ ช่องว่างระหว่างเสียง หลังแต่งงาน หญิงสาวกลับต้องอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เพียงลำพัง มีเพียงเพื่อนในเว็บบอร์ดออนไลน์ เป็นเพื่อนคุยคลายเหงา โดยที่เธอเองไม่คาดคิดเลยว่า การได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของเพื่อนลึกลับ จะนำมาซึ่งเรื่องราวสุดสะพรึง เสียงครางประหลาดจากห้อง 506 ชายหนุ่มนึกหงุดหงิดทุกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงครางดังออกมาจากห้องข้างๆ แต่เมื่อความจริงถูกเปิดเผย กลับกลายเป็นเขาเองที่ต้องตกที่นั่งลำบาก ดำดิ่งลงไปในจิตใจของมนุษย์ ผ่านเรื่องสั้นหักมุม ที่จะทำให้คุณตั้งคำถามในใจว่า เสียงรบกวนที่คุณได้ยินจากเพื่อนบ้าน แท้จริงแล้วเป็นเสียงอะไรกันแน่